คุณผู้ชมค่ะล่าสุดนี้นะคะ เมื่อวานนี้เองค่ะคุณผู้ชม เมื่อทางคุณบอยศิริชัยนะคะแล้วก็ซอแอนอรดีเนี่ยได้ทำการปิดวงนะคะพี่น้องคะเป็นวันปิดวงของคณะหมอลำใจเกินร้อยนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งสถานที่จัดงานเนี่ยอยู่ที่บ้านพักนะคะบ้านพักของหมอลำใจเกินร้อยนี่แหละค่ะพี่น้องคะอยู่สารคามเนาะค่ะแล้วก็ล่าสุดนี้นะคะมีเพจหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยอยู่หันล่ะค่ะพี่น้องคะได้ออกมาโพสต์ในกลุ่มเนาะค่ะ เพราะว่าทางหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยทำการแสดงอยู่ที่บ้านพักนะคะ คุณผู้ชมค่ะสถานที่จัดงานก็คืออยู่หันเลยนะคะ พี่น้องเหมือนว่าจะเป็นกลุ่มนะคะ น้องใหม่มมสนะคะ คุณผู้ชมค่ะแล้วก็มีคุณผู้กันปุริสายเนี่ยได้ออกมาชี้แจงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ เหมือนว่าจะมีแบบเสียงดังแล้วก็ใส่เสียงหลายนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็ทำให้ทางเพจมมสเนี่ยได้เอาไปโพสต์ลงในกลุ่มนะคะพี่น้องค่ะอาจจะไม่ใช่เพจหรือเป็นบุคคลใดบุคคลหนึ่งนี่แหละค่ะ ได้ไปโพสต์ในกลุ่มค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ทางเพจหมอลำสตอรี่เนี่ยได้ออกมาเผยแพร่นะคะ โดยบอกว่าอดทนเอาเด้อลูก บอยศิริชัยตอบกลับกลุ่มน้องใหม่มมส 68 เหตุใช้เสียงจัดคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลเรียกได้ว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเลยทีเดียวสำหรับการจัดคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลในปีที่ 8 ของวงหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยค่ะ ที่ปิดฉากฤดูกาลลงแบบไร้ที่ติ แต่แล้วก็ไม่วายมีการร้องเรียน เรื่องการใช้เสียงที่ดังจนเกินไปนะคะ กระทบนักศึกษามหาวิทยาลัยสารคามค่ะพี่น้องคะ ซึ่งนำข้อความมาโพสต์ในกลุ่มน้องใหม่มมส 68 จนทำเอาหลายคนมาคอมเมนต์ต่ออีกหลายข้อความเลยค่ะ ซึ่งคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลในค่ำคืนนี้ จัดอยู่ที่วัดสว่างมงคล ซึ่งเป็นคิวสุดท้ายในฤดูกาลนี้ และเป็นเรื่องปกติที่หมอลำใจเกินร้อยจะทำการแสดงคิวสุดท้ายที่บ้านพักค่ะ บอยศิริชัยคอมเมนต์ข้อความเห็นใจเนื่องจากเป็นวันปิดฤดูกาลและตนยังอธิบายอีกว่าใน 1 ปีหรือ 1 ฤดูกาลจนจะมาทำการแสดงที่บ้านเกิดเพียง 2 รอบ นั่นก็คือเปิดฤดูกาลในช่วงเดือนตุลาคม แล้วก็ปิดฤดูกาลในช่วงเดือนมิถุนายนค่ะ เพื่อไม่ให้กระทบหรือรบกวนเท่าไหร่อดทนเอาเด้อที่เลือกมาแสดงที่วัดเพื่ออยากให้คนเข้ามาทำบุญและได้บูรณะ ศาสนาด้วยนะคะสิได้บูรณะศาสนาด้วยค่ะพี่น้องคะ แล้วก็บอกว่าพ่อเป็นเจ้าของวง แล้วก็เป็นผู้จัดงานครับ ก่อนอื่นต้องขอโทษลูกๆน้องๆ นิสิตและทุกๆท่านที่เสียงไปรบกวนเด้อครับ อดทนเด้อลาปีหนึ่งพอจัดสองเทือ แล้วก็เป็นวันที่เปิดวง แล้วก็เดินสายไปต่างๆ นานาต่างจังหวัด 8 เดือนแล้วกลับมาปิดวงที่บ้าน พ่อเกิดอยู่ที่นี่ จัดงานก็เพื่อได้ปัจจัยมาพัฒนาวัดวา พัฒนาชุมชนนะคะ ลดเสียงให้อยู่ครับ แต่เสียงมันไปตามสายลม หน้าเวทีอีหลีก็บ่ได้ดังแฮงปานใด แต่มันลอยไปตามลมก็สิดังแน่หม่องเงียบ อดเอาเด้อ พ่อจัดปีละสองเทื่อ พ่อจัดมา 9 ปีแล้วนะลูก หนูเรียนมา เดี๋ยวบ่กี่ปีหนูก็จบไปอยู่หม่องอื่นแล้วลูก เปิดทางให้อาชีพพ่อนำเนาะลูกเนาะ อยู่นำกัน โลกของเฮาทุกคนใช้ด้วยกัน อยู่นำกันครับ นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ เป็นข้อความนะคะ แสดงความคิดเห็นใต้โพสต์โพสต์นั้นในกลุ่มน้องใหม่ มมส. ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันไปนะคะ แล้วก็ทางคุณบอยศิริชัยเองเนี่ยก็ได้ออกมาพูดแล้วนะคะ ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวผู้กันปุริสายนะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็ได้ออกมาชี้แจงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง ว่าหลายคนก็บอกว่า โอ้ย เอ็นดูคำเว้าเนาะ ว่าซั่นว่า ก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันไปนะคะ แล้วก็ออกมาขอโทษ ออกมาชี้แจงแล้วว่าก็บ่ได้เฮ็ดให้เสียงดังขนาดนั้นนะ บ่ได้ตั้งใจให้เสียงมันดังขนาดนั้น บางทีมันก็ไปตามสายลม มันก็เลยแบบมีเสียงดังๆ ขึ้นมาบ้างบางครั้งนะคะ แต่ว่าก็ลดเสียงให้อยู่ บ่แม่นว่าบ่เกรงใจเลยนะคะ ก็เกรงใจอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้เล่นทุกวัน ก็เล่นเฉพาะวันเปิดวง แล้วก็วันปิดวงที่จะทำการแสดงนะคะ อยู่ที่บ้านพักหรือว่าบ้านเกิดของบอสนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ ทำเอาหลายคนนะคะ แฟนคลับนี่มาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ชื่นชมบอสเยอะมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ โดยบอกว่าปิยวาจาเป็นจุดเด่นของคุณบอยศิริชัย นี่คือผู้นำแห่งวงการหมอลำที่น่าเอาเป็นแบบอย่างครับ ลูกๆแบ่งใจหน่อยนะคะ เอาความคิดเห็นของตัวเองแบ่งๆกันทำมาหากินนะคะ คนชอบหมอลำก็มีเยอะ ต้องคิดว่านี่คือวัฒนธรรมของเมืองมหาสารคาม เอ็นดูในวิธีคิดและวิธีการใช้คำพูดของเพิ่นเนาะ สุดยอดครับผู้บริหาร นี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ หลายๆ คนก็คงจะเข้าใจบอสอยู่นะคะ หลังจากที่บอสได้ออกมาพูดได้อธิบายแบบนี้แล้วนะคะพี่น้องคะ อยากมาเว้าหลายว่าเสียงดัง ไปเบิ่งตอนนักศึกษาพากันอยู่ในผับบาร์แน่ เสียงดังจนหูสิแตก แสดงว่าเครื่องเสียงหมอลำใจเกินร้อยห้าวคัก ม่วนแฮง สุดยอดจ้า ก็จะมีส่วนน้อยที่ใจร้อนโพสต์ แต่เชื่อว่าส่วนมากก็คือน้องๆ เข้าใจและแยกแยะได้นะคะ สำหรับคนมักม่วนหรือว่าคนที่คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เราไปสถานที่ไหนนะคะ หรือว่าเมืองใหญ่ๆ มันมักสิมีการแสดง มีหมอหลอกหมอลำนะคะพี่น้องค่ะ มันเป็นวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาที่มันแบบมีมาแต่ใดอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทำงานนำกันอีหยังจั่งซี้ก็สิมักมีหมอลำนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็น้องๆ เองก็น่าจะเข้าใจอยู่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ หลังจากที่ได้ออกมาเว้านะคะ ได้ออกมาชี้แจงแบบนี้แล้ว หลายๆ คนก็คงสิเห็นใจ แล้วก็เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ แฟนคลับหลายท่านนะคะ ก็ชื่นชมบอสนะคะ บอกว่าโอ้พูดดีมากเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ อันนี้เป็นความคิดเห็นจากแฟนคลับนะคะ พี่น้องคะ นี่แหละคือปัญญาอันชาญฉลาดของคำว่าผู้นำหัวหน้า ฉลาดคิดฉลาดทำและฉลาดพูด ควรเอาเป็นแบบอย่างต้นแบบที่ดีที่สุดจ้า บอสบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆ เราเข้าใจนะ เพราะงานไม่ได้จัดทุกวัน บอยก็มีการมาจัดแค่นั้นตามที่บอสแจ้งมา คือบางครั้ง งานอาจจะจัดตรงที่ชุมชน แต่ก็เข้าใจว่าเจ้าของพื้นที่จ้างมา เราอาศัยอยู่บริเวณนั้นก็ต้องปรับตามสถานการณ์นะคะพี่น้องคะปรับตามสถานการณ์ค่ะ ออกมาตำหนิยังไงงานเขาก็ต้องจัดเพราะว่าจ่ายเงินจ้างมาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะยังไงคอนเสิร์ตเนี่ยก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะ มันบ่ได้มีมาซุมื้อว่าซั่นว่าค่ะ พี่น้องคะเป็นความคิดเห็นจากหลายๆคนแฟนคลับ FC นะคะพี่น้อง หลายๆ คนก็ออกมายืนยันนะคะว่าเด็กมมสเนี่ยก็ชอบหมอลำนะคะคุณผู้ชมคะอาจสิบ่ได้มีอีหยังมากไปกว่านี้เนาะค่ะเพราะว่าทางบอสเองก็ได้ออกมาพูดชี้แจงรายละเอียดทุกอย่างแล้วนะคะแล้วก็อาจสิบ่มีผู้ใดมีปัญหาอีหยังเพิ่มเติมเนาะค่ะพี่น้องคะก็คิดว่าน่าจะเข้าใจนะคะไปที่ใดนะคะกันมันสิมีหมอลำตลอดแล้วค่ะพี่น้องคะขนาดว่าบ่แม่นภาคอีสานก็ยังมีเลยนะคะ หลายคนน่ะเดินทางไปในเมืองใหญ่ๆจังกรุงเทพอย่างนี้ก็มีเนาะค่ะพี่น้องคะบ่ได้อยู่ภาคอีสานเลยแต่ว่าก็ยังมีเนาะค่ะ ทางเพจหมอลำสตอรี่ก็ยังอัปเดตนะคะ ยืนยันว่าเด็กมมสเนี่ยชอบหมอลำกันทุกคนนะคะคุณผู้ชมค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทางคุณบอยศิริชัยนะคะคุณผู้ชมค่ะคณะหมอลำใจเกินร้อยด้วยแล้วกันค่ะ แล้วก็ชื่นชมนะคะ คุณบอยศิริชัยที่ได้ออกมาพูดแบบนี้ แล้วก็ชี้แจงนะคะ ให้ทุกๆ คนเข้าใจถ้วนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ ส่วนคณะหมอลำใจเกินร้อยที่ปิดวงไปแล้วนะคะ เราก็ยังตามติดนะคะคุณผู้ชมค่ะผ่านทางไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ตามติดชีวิตหมอลำได้ตามปกตินะคะคุณผู้ชมค่ะมีการอัปเดตนี่ยังใหม่ๆจากคุณบอยศิริชัยแล้วก็ซอแอนเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมแล้วก็อย่าลืมไปติดตามนะคะผู้ใดที่เป็น FC น้องเพชรน้องพลอยนะคะพี่น้องค่ะสามารถติดตามได้ตลอดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะส่วนวันนี้นะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ